สวัสดีจ้ามาพบกับครัวยายยุงเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ยายยุงจะมาผัด หมูใส่ถั่วฝักยาวกินจ้า วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้ะ วันนี้ยุงจะผัดใส่พริกด้วยจ้ะ ยุงก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปเลยจ้ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนจ้ะ พริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วจ้ะยายยุงก็จะใส่หมูสับที่เตรียมไว้ลงไปจ้ะ ยายยุงใช้เป็นหมูสับ ของยายยุงก็จะกินเผ็ดหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องท่านใดไม่กินเผ็ดก็ลดพริกลงได้จ้ะ ยุงจะใส่น้ำล้างครกที่ตำพริกลงไปหน่อยนึงจ้ะ หมูสลดแล้วยุงก็จะใส่กุ้งไปด้วยจ้ะวันนี้จ้ะ ใส่ถั่วตามลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาหน่อยหนึ่งจ้ะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ผงปรุงรส ผงนัวจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ กับข้าวยายยุงก็จะเป็นกับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านๆนี่แหละจ้ะ ทำกินง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวยุงจะชิมรสชาติดูก่อนจ้ะ ใส่ซอสปรุงรสหน่อยจ้ะ ไม่ค่อยเค็ม ปรุงรสชาติให้ได้ตามที่เรากินนะจ๊ะ เพราะว่าบางคนก็กินจืด บางคนก็กินเค็ม กินไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ของยายยุงก็จะรสจัดหน่อย โอเค ก็จะประมาณนี้จ้ะ ทุกอย่างได้ที่แล้วยายยุงจะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยผัดหมูสับใส่ถั่ว ใส่กุ้งด้วยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับยายยุงนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า